ปวดเมื่อยแล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตซีสค่ะ
นี่เขาเรียกโดนลมเพลมพัดนะเขาเรียกโดนคุณไสยอ่ะเข้าลูกตาหลังกับขาระวังการปวดตาปวดหลังปวดขา ปวดหรือยัง3 จุดนี้
หมดแล้วค่ะ
อันนี้ก็ไปทำบุญสัก500ชำระหนี้ส่งนะ
ค่ะ
อุทิศงูพญานาค อีเต้หงและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเนาะร่างกายมันก็จะเบาเนาะ โอเคไปทำดูนะ เอาใต้เงินด้วยนะ หัวมามาพลังมา จำไว้นะพี่สื่อแล้วพี่ลืมแล้วนะ
ครั้งที่แล้วที่แผ่นเบียดอะ ครั้งที่แล้วที่มันมีแผ่นเบียด แปลว่า แผ่นไทย
แต่แล้วแต่แล้ว
มีความรักการเงินยังไม่ค่อยดี ต้อง เอาเงินให้แม่สัก300นะใส่บาตรสัก100นะดวงจะดีนะ ลองทำดูนะ โชคดีโชคดี โชคดีนะ